ตามเราเราไปก่อนตัวเราไปก่อนพอเราไปปุ๊บหนึ่งเรารู้ว่าระบบการมันเป็นแบบไหนระบบมันจะเข้ามาแบบไหนเราชวนสายงานให้เราเข้าไปดูไปฟัง ชวนแรกๆเขาก็ไม่อยากจะไป พอเขาเห็นเราขึ้นมาอยู่ขั้นอันดับ อินทรีขาวอินทรีแดงอินทรีดำอย่างเงี้ยเขาก็คือมองเห็นเรา มองเราเข้ามาว่าทำยังไงเข้ามาในบริษัทเคลียร์เขาบอกว่าอุ้ยมึงจะถือตกอย่างที่ว่าแต่อย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อคนพรยิ่งหนักกว่าเพื่อนนะคะคนโสดแล้วก็ลูก แม่มี2 คน เข้ามาในบริษัทเคลียร์จะโดนต้มอีกแล้วโดนโกงอีกแล้วเนี่ยเพราะเรางานเครือข่าย มาอยู่จุดนี้พอเรามาขึ้นมาอยู่ตำแหน่งอินทรีทองพี่น้องยอมรับเลยค่ะว่าตอนนี้ ฉันทำได้ก็ด้วยว่าหนึ่ง พี่น้องเราภูมิใจแม่ภูมิใจว่าเรามาอยู่ในบริษัทเคลียร์ ทำไมคุณเปลี่ยนสีเสื้อทำใส่เขาว่าเอ้ย อันไปช่างนี่ก็ใส่เสียสีทองไม่เหรอมันเป็นเกียรติยศของเราใช่ไหมคะค่ะพอเราใส่ขึ้นมา แรกๆท่านจะมองว่า เวอร์ พอครั้งที่สองเขาเข้าใจเราเพื่อนพี่น้องอยู่ใกล้ๆเราก็เข้าใจเราคนที่เขาจะเดินตามมาคืออยู่กับสีเสื้อค่ะเกียรติยศของเราว่าเรามี ทำไมเราถึงได้แบบนี้ใช่ไหมถ้าเราไม่มีรายได้เขาไม่เดินตามเราใช่ไหมคะใช่ค่ะแต่พี่น้องให้มั่นใจว่าบริษัทเคลียร์ผู้นำก็สินค้าผลิตภัณฑ์ก็ดีผู้นำก็ดีผู้ แม่ทีมเรามองคนที่เขาจะสำเร็จท่านที่สำเร็จมาท่านทำแบบไหนท่านให้มองท่านเถอะค่ะอย่างที่อัปประดิษฐ์ไปหาแรกๆไม่สนใจนะคะพูดเลยอัปประดิษฐ์ คุณอย่าพูดเลยว่าผลิตภัณฑ์คุณดี พอหนูมาเป็นคนแรกคือมองข้ามพอได้กินแล้วค่ะสุขภาพเราก็ดีเราก็เงินก็ตามมาทุกสิ่งทุกอย่างค่ะพี่น้อง เราบอกพี่น้องเพื่อนที่ร่วมงานเรามา ขอให้คุณมาศึกษาดูไม่ว่าคุณจะจบปริญญาแค่ไหนถ้าคุณเข้ามาในบริษัทเคลียร์ ก่อนอื่นถ้ากระเป๋าคุณมี คุณจะไม่อายคนเดินเข้ามาคุณจะไม่อายคนทุกวันนี้พรเดินมาเดินมาจะมีแต่คนว่าไปอะไรอีกไปสาขา เพราะตอนนี้พรก็คือผู้รอง อำนวยการสาขาหนองบัวลำพูค่ะตอนนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะค่ะก่อนอื่นก็ขอฝากพี่น้องเราชาวสกลนคร ก็ให้เชื่อมั่นว่าบริษัทเคลียร์เราจะเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองไปถ้าเปิดอาเซียนวันไหนบริษัทเคลียร์เรา number one ค่ะขอขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่